พูดไม่ได้ ขายไม่เป็น อยากทำธุรกิจออนไลน์ทำได้หรือเปล่า อ๋อ ได้สิครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิก4ไล้ฟ์ขายอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน ที่กำลังเป็นที่นิยมซื้อกินซื้อใช้กันอยู่ในขณะนี้ คุณจะได้รับเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่จะพูดจะขายพร้อมส่งสินค้าถึงมือลูกค้าแทนคุณ 4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์เป็นออนไลน์ Work from Home 100% รีบๆ มารับโอกาสกันหน่อยนะครับ เพราะนี่คือโอกาสดีๆ แถมเป็นของฟรีอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมและสมาชิก4ไล้ฟ์ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมจะได้แนะนำเครื่องมือการใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์กับธุรกิจ 4ไล้ฟ์นะครับสำหรับสมาชิกที่สมัคร 4ไล้ฟ์แล้ว คุณจะมีเว็บไซต์ 4Life My Shop ทันที เพื่อความสมบูรณ์ของเว็บไซต์ขายออนไลน์ของคุณ ให้คุณเข้าไปแก้ไขลงรายละเอียดของคุณ ในตอนนี้ผมจะแนะนำในเรื่องของการอัปโหลดรูปภาพไปไว้บนหน้าเว็บไซต์ของคุณ วิธีการเริ่มกันตั้งแต่อันดับแรกให้คุณไปที่ Google Play Store ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ พิมพ์ในช่องค้นหาคำว่า 4life คุณจะพบไอคอนของ 4Life Research คลิกลงที่ภาพไอคอน มันก็จะเปิดไปที่หน้าต่างติดตั้ง ให้คุณคลิกติดตั้งที่ช่องสีเขียวนี้ได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว จะมีภาพไอคอนไปแสดงอยู่บนมือถือของคุณ แตะไปที่ภาพไอคอน 4Life Application มันก็จะโหลดแอปทันที จากนั้นก็จะมาเปิดที่หน้าล็อกอิน ให้คุณกรอกเลขรหัสสมาชิก 4ไล้ฟ์ของคุณในช่องแรก และในช่องที่ 2 ให้ใส่ password ถ้าคุณเข้าแอปครั้งแรก password ของคุณก็จะเป็นเลขท้าย 4 ตัวของบัตรประชาชนของคุณ จากนั้นก็คลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเปิดเข้าสู่หน้าแรก ซึ่งจะมีเมนูในการใช้งานหลายอย่าง แต่ตอนนี้ผมกำลังแนะนำคุณให้รู้จักวิธีการอัปโหลดรูปภาพลงบนเว็บไซต์ของคุณ ให้แตะไปที่ 3 ขีดด้านบนขวามือ จากนั้นคุณก็จะได้พบอีกเมนูหนึ่ง จุดหมายของเราก็คือการอัปโหลดรูปภาพของคุณไปติดไว้บนเว็บไซต์ ให้คุณมองลงมาด้านล่าง คุณจะพบช่องใส่รูปภาพ และมีชื่อของคุณอยู่ใต้ล่าง แตะเข้าที่ช่องรูปภาพคุณก็จะพบกับคำถามที่ว่าคุณจะเลือกรูปภาพจากไหน ถ้าคุณมีรูปสวยๆอยู่ในมือถือของคุณ ให้คุณเลือกเอารูปภาพจากในมือถือคุณ เมื่อคลิกลงไปมันก็จะไปเปิดที่หน้าแกลเลอรี่รูปภาพ คุณก็เลือกรูปภาพที่คุณถ่ายไว้ เมื่อคุณเลือกภาพที่ต้องการแล้วก็เป็นอันเสร็จ แต่ถ้าเกิดว่าภาพในมือถือของคุณนั้นไม่เป็นที่ถูกใจ ก็ให้กลับไปที่เมนูเก่า ตอนนี้คุณสามารถที่จะถ่ายภาพของคุณเอง โดยแตะไปที่ช่องรูปภาพเหมือนเดิม เลือกถ่ายภาพใหม่ในบรรทัดที่ 2 หน้าต่าง pop-up อนุญาต 4Life ให้ถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอหรือไม่จะเปิดขึ้น ให้คุณแตะคำว่าอนุญาตกล้องก็จะเปิดพร้อมที่จะถ่ายภาพของคุณ เมื่อวางตำแหน่งของภาพได้ดีแล้ว ให้คุณแตะไปที่วงกลมตรงกลาง เพื่อถ่ายภาพตกลงก็จบขั้นตอนนี้แล้ว เมื่อคุณได้รูปภาพแล้ว นอกจากรูปภาพของคุณจะอยู่บนหน้าเว็บไซต์ของคุณแล้ว ภาพนี้ยังจะถูกนำเอาไปใช้ทำเป็นนามบัตร 4Life ของคุณอีกด้วย มาดูกันว่านามบัตรของคุณจะดูได้จากที่ไหน ให้แตะไปที่ภาพไอคอนตัวแรกตัวนี้ คุณก็จะได้พบนามบัตรอันสุดเท่ของคุณได้ที่นี่ นี่เป็นขั้นตอนของการอัปโหลดรูปภาพของคุณไปติดไว้ที่บนเว็บไซต์ อันเป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นเว็บไซต์ของคุณ ลูกค้าของคุณจะได้ซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ของคุณอย่างถูกต้อง หากคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่upline ของคุณได้เลยนะครับ